บ้านใครปลูกมะพร้าวน้ำหอมกันบ้างคะ วันนี้แม่ไหมมีเคล็ดลับง่ายๆในการบำรุงต้นมะพร้าวน้ำหอมให้เจริญเติบโต สูตรง่ายๆเลย เพราะว่าต้นมะพร้าวที่อยู่ในนี้นะคะ ขาดการบำรุงขาดการให้ปุ๋ยนะคะ แต่ว่าโชคดีหน่อยคือปีนี้ฝนตกบ่อยค่ะ ก็เลยไม่ไม่ค่อยได้รดน้ำเท่าไหร่นะคะ ดีมากๆเลยนะคะทำให้ต้นมะพร้าวเนี่ยสดชื่น เดี๋ยววันนี้แม่ไหมจะมีสูตรง่ายๆที่จะบำรุงเขานะคะ ตามมาเลยค่ะ นี่นะคะ สูตรง่ายๆ เปลือกไข่แล้วก็เกลือค่ะ ของใช้ที่อยู่ในครัวของเรานี่เองนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ และนี่ก็คือเกลือนะคะ เกลือก็จะช่วยเสริมความแข็งแรงให้กับต้นพืช ยิ่งโรยนะคะ ก็จะเป็นการล่อให้รากมะพร้าวดูดซึมอาหาร โดยเฉพาะเกลือเนี่ยนะคะ ก็ยังสามารถแก้อาการพืชใบเหลืองได้ด้วย แล้วก็ยังสามารถป้องกันมดแมลงต่างๆได้ด้วยนะคะ เราก็จะเอาผสมคลุกเคล้าไปกับเปลือกไข่แบบนี้เลยนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะเอาโรยบริเวณรอบๆโคนต้นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ นี่เป็นการบำรุงดูแลแบบง่ายๆ เราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าปุ๋ยแพงด้วย แล้วก็แม่ไหมเองก็ไม่ได้มีปัจจัยที่จะไปซื้อปุ๋ยนะคะ มาใช้ในสวนมากมายนะคะ ก็จะใช้การบำรุงนะคะ ด้วยสิ่งของที่มีอยู่รอบๆตัว มีอยู่ในครัวของเรานะคะ ซึ่งเขาก็มีสารอาหารนะคะ ที่สามารถจะบำรุงต้นพืชของเราได้ด้วย สูตรนี้แม่ไหมก็ใช้เดือนละหนึ่งครั้งค่ะ ในการบำรุงนะคะ แบบนี้ วิธีบำรุงต้นมะพร้าวแบบนี้นะคะ ก็อาจจะเหมาะสำหรับคนที่ปลูกต้นมะพร้าวจำนวนไม่มากค่ะ อย่างแม่ไหมเองนี่ก็ ตอนนี้ปลูกได้สิบห้าต้นนะคะ ในช่วงนี้ อันนี้เป็นช่วงที่เริ่ม เริ่มทำนะคะ แม่ไหมก็จะปลูกบริเวณนี้ก่อน มะพร้าวน้ำหอมก็เป็นพืชอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่น่าปลูกมากๆ เพราะว่าปลูกครั้งเดียวแล้วก็มีอายุแบบที่ยืนยาวมากๆเลยนะคะ แล้วที่แม่ไหมอยากปลูกก็เพราะว่าพ่อของแม่ไหมนะคะ ท่านก็ปลูกมะพร้าว แต่แม่ไหมก็สงสัยนะคะว่าท่านปลูกยังไงนะคะ สิบปียังไม่เคยออกลูกเลยค่ะ แม่ไหมก็เลยอยากลองปลูกมากนะคะ ว่าแม่ไหมเนี่ยปลูกมะพร้าวน้ำหอมไปเนี่ยแม่ไหมจะใช้เวลากี่ปีนะคะ ในการที่จะทำให้มะพร้าวน้ำหอมนะคะ ติดลูกค่ะ แล้วก็สูตรที่แม่ไหมใช้นะคะ ก็เป็นสูตรง่ายๆ อาจจะเหมาะสำหรับคนที่ปลูกมะพร้าวจำนวนไม่มากนะคะ หลังจากที่เราโรยปุ๋ยรอบๆโคนต้นมะพร้าวแล้วนะคะ แม่ไหมก็จะต้องรดน้ำตามนะคะ เพื่อให้ เพื่อให้ธาตุอาหารที่อยู่ในปุ๋ยนะคะ ได้ซึมลงดินค่ะ แล้วต้นมะพร้าวก็จะได้ดูดซึมธาตุอาหารเหล่านั้นนะคะ